ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับมื้อนี้มาเยี่ยมขายเยี่ยมอาสม
ฤาษี
ฤาษีน้อยครับ
นะ
แห่งซุ้มกิ่งทอง ซุ้มกิ่งทองเจ้าของค่ายบั้งไฟซุ้มกิ่งทองครับพี่น้อง
ยางไก่
ฤาษีน้อยครับสวัสดี FC นะครับท่านฤาษี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นานโอ้หมอนี่คือเด้อหมอนี่
มาหิมาหิมาหิมา
โอ้คือเห็นพันธุโพฟาร์มเห็นบ่าวดมลูกดกคักแต่ว่า
มาหิมาหิมา
เสื้อทีมงานเพิ่นเนาะสนับสนุนโดยพันธุโพฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ
นี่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 
จะระนองครับ
นี่ไทยเฮาไทยเฮาไทยเฮา
โอ้สวัสดีครับหัวหน้าแจ๊ช่างแจ๊ครับช่างแจ๊ครับช่างแจ๊ครับ
นี่หัวหน้าแจ๊ หัวหน้าแจ๊แจ๊รู้เล็ก
ช่างแจ๊แย่รูเล็ก ครับ
ทีมงานฤาษีน้อยฤาษีน้อย
ช่างใหญ่แห่งค่าย
ซุ้มกิ่งทอง
ซุ้มกิ่งทองณหน้าหนองกี่โพนครับพี่น้องพิกัดกับบ้านกุดวาตำบลกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับพี่น้องมากินข้าวน้ำเพิ่นครับ แล้วก็โอ้ที่ลืมไม่ได้ก็คือหัวหน้าค่ายสอสวัสดิ์รถไถใหญ่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
สวัสดี FC เพิ่นแน่ครับ
ข้าว
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
คือเท่าเด้อ
เพิ่นกะมาหาเว้าพี่เว้าน้องเว้าหมู่เว้าพวกเอ็ดงานลูกสาวครับพี่น้อง มีแม่นปีนี้เด้อครับเด้อเดือน3ปีหน้าครับพี่น้องอย่าลงมือลงเงี้ยนครับเอ็ดคือผู้เฒ่าฮักหลาย หัวหน้าญาติครับแห่งซุ้มใกล้ตีครับพี่น้อง
ครับครับสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับหัวหน้าครับโอ้ ได้งานการเชื่อมเหล็กงานสร้างครับ
นะ
ติดต่อมาได้ครับ
ต่อได้เลย
หัวหน้าญาติครับ
นะยากสายตายาวสั้น
แมน รับ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
งานเชื่อมครับพี่น้องเพิ่นก็ไว้ใจได้ครับ ผ่านงานมาระดับ ประเทศมาแล้วครับพี่น้อง ก็มีแม้นธรรมดาครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายประสบการณ์สูงครับพี่น้องติดต่อเพิ่นได้ครับ
มาถึงเขาพี่น้องเอ้ย
กันจะได้บังไฟก็ติดต่อมาทางช่างแจ้ครับพี่น้อง
ไปเลยไปเลย
บังไฟล้านบังไฟตะไลครับพี่น้องถ้าสนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้ครับณหน้าหนองกี่พวนนะครับค่ายซุ้มกิ่งทอง
ปิ้งไก่กินดินปิ้งไก่กินดิน
กะ ดังสุดในโลกโซเชียลในขณะนี้ครับ28 ล้านวิวครับพี่น้องซุ้มกิ่งทอง สนับสนุนโดยพันธุโพฟาร์มครับพี่น้องแล้วก็บ่าวดมลูกดกครับพี่น้อง
ด้วยลูกดก ดก
ขอขอบคุณเพิ่นครับ
ทั้งแกยกมือหอม
ท่านอดุลพันธุโพครับที่เพิ่นให้การสนับสนุนมาครับแล้วก็สสวัสดิ์รถไถใหญ่เพิ่นกะโอ้แข็งแข็งครับปีนี้บังไฟก็ขึ้นงามครับ มาอร่อยหอมพรมนี่ล้มมีกลางครับพี่น้องปีนี้ปีหน้าเอาไหมครับปีหน้าเอาไหม <laughs> มาเยี่ยมมายามเพิ่นกะ โอ้แนวกินมันกับปิ้งไก่ครับพี่น้องโอ้ย
ปิ้งไก่ปิ้งไก่กับพาไก่กินดิน
มันมีแม้นละได้ป่นเนาะละบ่โหนะได้เหี่ยวยำอยู่บ่
อันนี้ปิ้ง
ข้างเตียงข้างเตียง
ทางนี้
อันนี้ลาบ
โอ้เหี่ยวมันมีดีเท่าแอวได้นี่เหี่ยวมันก็ดี
อันนี้ก็อ้อมไก่
ไม่ผัดเผ็ดหมูป่าครับพี่น้องอันนี้สูตรเด็ดเพิ่น
แซ่บ อย่างในสูตรเด็ดสูตรเด็ด
สูตรเด็ดหน้าหนองยี่โพนเพิ่นจำแจ่ว ขมอ้ำๆครับพี่น้องสูตรทางนี้มักขมครับพี่น้อง
จำเจียว
มีต้องกับผักกระเดาครับขมอยู่แล้วครับ <laughs> มาเยี่ยมมายามหัวหน้าค่ายเพิ่นครับได้ข่าวว่าจะ เลี้ยงฉลอง28 ล้านวิวครับคือปีใหม่นี้ละ
ได้เลยได้เลยได้
และเอ็ดบังไฟน้อยจูดดินนำครับพี่น้อง
นั่นรอบนี้เลย ไม่รู้ก่อน รอบต่อไป
<laughs> อันนี้ช่างทิวครับแห่งมาอร่อยหอมครับสวัสดีครับนี่ก็พระเอกหลายแสนวิวคือเดียวครับอยู่ในช่องบ่าวดมลูกดกครับ
ลูกชาย
ลูกไส้
คนละขายคนละขายครับ
ฤาษีน้อยเพื่อนนะครับแต่คนละค่ายครับคนละพักคนละพักครับคนละพัก แต่ว่าเป็นค่ายแบบว่ามิตรภาพครับเกื้อกูลเดียวครับซอยเหลือเดียว มีแมนว่าอยู่โดดเดียวครับ
ได้ครับมาเลยก็ได้
ครับ เป็นลูกไส้ เดี๋ยวข่าวว่าเพิ่นจะเปิดช่อง YouTube ไวๆอยู่ครับพี่น้องทางแจ้เพิ่นก็จะเอ็ดช่อง YouTube อยู่ครับพี่น้อง ก็
ตั้งใจแยกไปเลย
คอยติดตามนะครับช่างแจ้แย่รูเล็กครับพี่น้อง รูเล็กนี่หมายถึงรูบั้งไฟตะไลครับพี่น้อง ก็กราบสวัสดีพี่น้องไปทั่วโลกนำด้วยครับ thank you thank you ครับ thank you หลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม
ร่ำรวยครับพี่น้องร่ำรวยครับร่ำรวยครับร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ถึงแม้จะฟังไม่ออก สวัสดีครับครับ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
หมายคือของก็ได้3 นาทีนึงเอายาวกว่านี้เนี่ย
ได้ละ
<laughs> จะพอปิดไปละยำคำบัวมาเบิ่งเนี่ย
พร้อมได้นั่งที่ ได้จังไรที่
ผมก็ได้3 นาทีหนึ่ง
เนี่ย
<laughs> ธรรมดามันต้องมีต่ำกว่า5 นาทีคลิปยาว
ไปเลยป่ะ
5 นาทีขึ้นไป สั้นหลายกับพี่ดียาวหลายกับพี่ดีเฮามีตันดัง
อันนี้ได้คอนเทนต์
ก็คอยเอ็ดไปเรื่อยๆครับ
เจ้าของคอนเทนต์
ก็เป็นกำลังเจอเฮอพี่น้องสุขุสุคนครับที่ขึ้นเอ็ดช่อง YouTube เนาะครับเนาะบ่าวดุมนุดกกะ เอ็ดก็ไม่ได้คิดว่าได้หวังละได้เงินได้ทองเนาะครับแค่ได้เผยแผ่วัฒนธรรมประเพณี ของพี่น้องบ้านเฮาของพี่น้องชาวภาคอีสานเฮาของชนเผ่าผู้ไทยเฮา ก็เป็นความภาคภูมิเจออีกแบบหนึ่งครับที่ได้ นำเสนอครับนำเสนอ วัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านผู้ไทยครับพี่น้องบ้านกุดวาตำบลกุดวา อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานชนเผ่าครับพี่น้อง ที่ได้อพยพมาจากฝั่งลาวครับเพราะฉะนั้นพี่น้องฝั่งลาวกะ ผู้ไทยกะหลายครับพี่น้อง กะ ในชีวิตหนึ่งบ่าวดมลุดกและกะทีมงานกะ และถือโอกาสไปเที่ยวเมืองลาวอยู่ครับจักเทื่อหนึ่งเพราะว่า หมู่ยูทูบเบอร์อยู่พุ้นกะหลายอยู่ครับ
ไปเด้อ ว่าเราไปเด้อไปเด้อ
ชนเผ่าผู้ไทยที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่ฝั่งลาวกะหลายครับพี่น้องกับฝากความคิดถึงไปฮอดสุขุมองสุบอนนะครับเด้อกะพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องชนเผ่าผู้ไทยชนเผ่าลาว หรือว่าทุกประเทศทั่วโลกครับพี่น้องถ้าได้โอกาสบ่าวดูนรกก็ได้ไปเยี่ยมไปยามครับ แต่มื้อนี้มากินข้าวนำ ท่านฤาษีน้อยซะก่อนเนาะณอาสมแห่งนาหนองขี้พวนนะครับเนาะ
มาทำอีกคน
ครับ
เชิญครับยินดีต้อนรับ
<laughs> ก็มาเยี่ยมมายามได้นะครับเด้อยามเอ็ดบังไฟ
ได้เลยครับได้เลยครับเพื่อใจเพื่อใจ
อย่ามาเยี่ยมชมขายอย่ามาเบิ่งวิธีการเอ็ดไม่หวงนะครับพี่น้องนะ
ครับ
ว่าแต่แจ้งความประสงค์มาก่อนนะครับเนาะเพราะว่าจะได้จัดหาที่มองอยู่มองเศร้าแล้วก็ เตรียมต้อนรับเพื่อถือต้องนะครับเนาะต้องแจ้งมาเป็นทางการซะก่อนครับมีแมนว่าขึ้นจะมาละมาเด้มันต้อนรับมีท่านยันหามาไหลครบครับพี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> ต้องแจ้งคือหูจักลงนาซะก่อน
แม่น
เพราะว่าหัวหน้าแจ้ละได้หาแนวอยู่แนวกินไว้ต้อนรับครับพี่น้องเพิ่นได้เอ็ดลาบเหนียวบ่หรือสูตรปลาหมุยคำเข้าฮักบ่นู่นน่ะเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ก็หัวหน้าญาติเพิ่นก็ละต้มไก่สู่กินครับพี่น้อง ขั้นได้งานเหล็กงานก่อสร้างกะติดต่อสร้างเพิ่นได้ครับ สร้างญาติหัวหน้าญาติเพิ่นกะ ยินดี รับใช้ครับพี่น้อง ทางแจ้ครับคันจะได้บังไฟหรือว่าสอสวัสดรถไถใหญ่ติดต่อมาได้ครับพี่น้องหรือว่าทีมงานมะร้อยหอมถ้าต้องการบั้งไฟตะไลไปจุดในงานพิธีต่างๆติดต่อมาได้นะครับ ออกนอกบ้านความยาวไม่เกิน2 เมตรครับพี่น้องมันจะไปง่ายเนาะมันจะมีกีบ2 เมตรโค้ง่ายเพิ่นว่า
โก้
เนาะครับถ้ายาวกว่านั้นไปยะครับพี่น้อง
ไปยะ
โค้ยะทำให้ยะ
แม่นแค่ได้ว่ายาว
ขากับแพงครับ
แค่ได้ว่ายาวมันถึงจะโค้ยะนะ
แค่แต่ว่าทั้งแง่ทั้งยาวแล้วมันเด้อ
โค้ยะจังน้อยนะ
คบขึงเฮาเด้
เนี่ยโค้ยะนะ
เฮาทั้งขวางมีคือได้นอนะ
แม่นครับ
มันไปขวางผู้อื่นได้
ฟังเอิ้น
เองเท่ายังไงเนาะ
มันเอาทางขวาง เอาแต่แควครับ เอาแต่แควได้ครับเอวยังดีครับพี่น้อง แค่นั้นกับมีได้อยู่ดำทีมงานบ่าวดมลูดกครับ ฟังแต่ว่าลูดกแน่ครับพี่น้อง ลูดกได้ครับเมียมีดกครับ
หาได้แล้วมันเก่งมันดกนะ
แม่นครับ กินข้าวน้ำเดียวนะครับเด้อสุขุสุคนกินข้าวน้ำกันครับพี่นึง
มีแต่เวียดกับปิ้งไก่กินดิน
มากับเพิ่นกับปิ้งไก่กินดินครับบิไดเวะเผลอไก่ก็เลี้ยงไว้ครับ ตะเลือเก่งกะเลี้ยงไว้ตะเลือไม่เก่งห้ากินครับพี่น้อง
กิน มากินดินกินนี่น้องก็ทักแก ได้อ่ะ
เอ้ย
หากิน
อันนี้สังใหญ่นะครับเพิ่นกะ นอนเลี้ยงโง่อยู่ทงอยู่ท้าครับสบายเจอ ละดันให้เพิ่นเปิดช่อง YouTube อยู่ครับ เพราะว่า วิถีชีวิตของชนเผ่าผู้ไทยเฮา แล้วก็ความหวังของบ่าวดมลูดกกะว่าละสร้างช่อง YouTube เพื่อ ช่วยดันช่อง YouTube บ้านเฮานี่เพื่อได้200ช่องนะครับเนาะก็เป็นความหวังที่ไกลครับแต่ว่าจะพยายามดันเปิดช่อง YouTube เพื่อได้หลายที่สุดครับ เพราะว่าจะซอยเดี่ยวเกื้อกูลเดี่ยวครับ จะกลายเป็นชุมชน
อันหน้าน้อง
YouTube
อันหน้าน้องขี้โพ้นก็ไอ้เปิ้ลอยู่ห้องน้องขี้โพ้น
กกกี่โพนหลายบ่ มักพี่พวนนะครับเด้อผู้ลาวเอิ้นแต่ว่าผู้ถาผู้ไทยคือ
ว่าแม่หลายมัน
ภาษาผู้ไทยหนองขี้โพนครับพี่น้องขี้โพนนี่ มะขี้โพนหรือว่าขี้โพนหรือมากองไว้บ่
ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้จักครับ
สวะ ลักโง่ลักควายมาหาสวะขี้โพนไว้เฮอเบิ่งบ่ดูน่าเล่อครับ ความหมายนี้ก็ยังคลุมเครืออยู่
ไม่ตาม
แม้ครับจะเขาเราก็ต้องเพราะว่าเขาก็มาอยู่มาเป็นเคยเขานะครับ
โอ้
ตามนี่ถามผู้เฒ่าเลย
เขาก็มาเป็นเคยเขาเลย
ดูละตั้งซื้อเอาไม่ตั้งหะบ่เฮ้อนั้นหน้านั้นเฮ้อนี้หน้านี้
มีตั้งที่มา โอ้ยันน่ะก็หายนะครับไม่ได้แล้วตั้งไม่ได้
เออ
นี่ก็ต้องขอกับที่ไปที่มาของน้องพี่โพส
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นเรื่องอะไรอ่ะ
แซ่บเอ้ย พอสินี่แหละแล้วเอาแล้วน้ำเราบอกนะเอาแล้วบอก
อ้าว
โอ้ หน้าคนหน้าหลายครับพี่น้องเนาะ
น่ารัก
หัวหน้าญาติคนหน้าหลาย มีเห็นคนหลายหน้านะครับคนหน้าหลาย
แซ่บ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 
ครับสำหรับคลิปนี้กับผมบ่าวดมลูกดกและกับทีมงานสอสวัสดิ์รถไถใหญ่
ครับ
ทีมงานฤาษีน้อยทั้งแจ้และกะหัวหน้าญาติ และได้อำลาพระเจ้าไปก่อนครับไว้โอกาสหน้าฟ้าไม่ คอยติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ที่มาสังเกตติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
ครั
บ
ับ